ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับเหรียญ1บาทนะครับ กับเหรียญ5บาทนะครับที่นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับของปีพุทธศักราช 2542 นะครับ ครับที่นำมารีวิวนะครับก็อยาก จะนำ2เหรียญนี้นะครับ เอามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันว่า ใน2เหรียญนี้นะครับ เราจะได้เปรียบเทียบกันได้ว่าของปีนี้ รูปแบบ เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ ราคาทั้ง2เหรียญนี้ จะอยู่ในราคาที่เท่าไหร่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็ได้นำมา ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเหรียญ1บาทกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเหรียญ1บาทนะครับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ของปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2542 นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับหรือว่าวัดพระศรีรัตนเจดีย์นั่นเองนะครับ ลักษณะ ของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะสีขาวนะครับราคา1บาทนะครับเนี่ย ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรขออนุญาตนะครับได้หยิบให้ดูนะครับเนี่ยเป็นเฟืองจักรในลักษณะนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็ จากนี้มานี่ก็20มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็อยู่ที่ 1.4 มิลนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ของเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพิน พระพักตร์นะครับทางเบื้องซ้ายทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับ สรองพระองค์คลุยนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับซ้ายนะครับมีข้อความบอกว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับตรงจุดนี้นะครับ ด้านขวามีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9นะครับเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับขออนุญาตนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นภาพวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับข้างยอดพระธาตุนะครับ จะมีข้อความบอกว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงจากประเทศไทยก็เป็นปีพ.ศ.นะครับ2542นะครับ ถัดจากปีพ.ศ.ก็เป็นเลข1ไทยนะครับถัดลงมาจากเลข1ไทยก็เป็น เลข1อาราบิกนะครับโดยมี คำว่าบาทนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ข้อความดังกล่าวนี้นะครับก็จะอยู่มุมข้างยอดพระธาตุนะครับบนหลังคาวัดนะครับ ครับทีนี้เรามาดูวันที่ ประกาศใช้กันนะครับ วันที่ประกาศใช้ก็เป็นวันที่18สิงหาคมปีพ.ศ. 2529 นะครับ น้ำหนักนะครับของเหรียญนี้นะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับของเหรียญ1บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ จำนวนการผลิตนะครับว่าจะมีจำนวนการผลิตที่เท่าไหร่นะครับของเหรียญ1บาทนะครับ เหรียญ1บาทนะครับจะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่224ล้านเหรียญนะครับ ราคาของเหรียญ1บาทนะครับของ ปีพ.ศ. 2522 42นี่นะครับก็ จะมีราคาอยู่ที่10ถึง30บาทนะครับอันนี้คือ อ้างอิงจากหนังสือภาษาไทยที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ ครับ ทีนี้ เราไปดูเหรียญ5กันนะครับข้อมูลของเหรียญ5นะครับ เหรียญ5บาทนะครับนิกเกิลนะครับ ก็ปีพุทธศักราชที่จัดทำก็เป็นปีพ.ศ. 2542 นะครับ วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ครับทีนี้เรามาดู ในลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์นะครับโลหะสีขาวนะครับนิกเกิลนะครับราคา5บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกเป็นเฟืองจักรนะครับค่อนข้างที่จะหยาบหน่อยนะครับ ของเหรียญ5นะครับ ก็จะออก หยาบหน่อยแล้วก็จะมีสีนะครับ สีออกน้ำตาลส่วนหนึ่งแล้วก็ จะมี สีขาวนะครับ อีกลวดลายหนึ่งขอบด้านข้างนะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็ จากมุมนี้มานี่ก็24มิลนะครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับ หยิบให้ดูใหม่ความหนาของเหรียญมุมนี้นะครับก็ 2.2 มิลนะครับ ความหนาของเหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับพุติตาภรณ์นะครับสรองพงษ์ คลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ด้านซ้ายนะครับมีข้อความบอกว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวานะครับมีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะครับ กลางเหรียญมีรูปนะครับพระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณ ขอบเหรียญนะครับ วงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับก็จะอยู่มุมด้านข้างนี้นะครับเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบน มีข้อความบอกว่าประเทศไทยนะครับมุมนี้นะครับ หลังนี้นะครับก็จะเป็นปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2542 นะครับ ครับทีนี้ เรามาดูเบื้องล่างกันนะครับเบื้องล่างนะครับ จะมี เลขบอกราคาว่า5บาทไทยกับ5บาทอาราบิกนะครับ ก็อยู่ตรงเส้นทางเข้าวัดนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับคั่นระหว่างตรงกลางบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับทีนี้เรามาดูวันที่ประกาศใช้ของเหรียญนี้นะครับวันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่1มิถุนายนนะครับปีพ.ศ. 2531 นะครับ ทีนี้เรามาดูจำนวนการผลิตกันนะครับว่า เหรียญ5บาทจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ของปีพ.ศ. 2542 นะครับ ก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 50 ล้านเหรียญนะครับเฉพาะเหรียญ5บาทของปี นี้นะครับ ครับทีนี้ เรามาดูว่า ราคาซื้อขายกันนะครับจะมีราคาที่เท่าไหร่นะครับของเหรียญ5บาทนะครับ เหรียญ5บาทนี้ราคาซื้อขายก็จะอยู่ที่50 บาทถึง150นะครับ อันนี้เป็นการอ้างอิงจากหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับจะอยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญหนานะครับ ครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับ ของเหรียญ5บาทกับเหรียญ1บาทนะครับที่ นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับว่า ทั้งสองเหรียญนี้ ปีพ.ศ.เดียวกันแต่ ราคานี่ก็ ถือว่าโอเคนะครับราคาก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ คนซื้อก็น่าซื้อคนขายก็น่าขายนะครับเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะดีดสูงพอสมควรอยู่นะครับ ครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับนำมาฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับสวัสดีครับ